โอ้ จอมยุทธ เจอกับจอมยุทธอีกแล้ว สบายดีและสวัสดีเด้อ บ่ ป้าลุงเบิดสุขุสุคน ป้า บ่ได้ย่านพลาดจักดีเนาะ ถ้าพลาดหัวปกลงนี่สิว่าจังใด เออ นอน นอน หมอนพ่อเจ้าว่านอนนี่นะ อุ้ย ตื่นเด้ ย่านหัวโขกลงหั่นนะ อ๋อ จอมยุทธ เจ้าคือเบ่งเอ็งเล็งแท้จอมยุทธ ฮะ ไปเอาไว้เข้าคอกไว้ ไปเอาลูกบาศก์ไว้ ไปเอาลูกบาศก์ไว้ <laughs> เก็บมา เก็บมา กวดน้ำนะ อย่าไปกวนแม่ตู้ ขึ้นไป
หนึ่ง สอง
ฮะ
หนึ่ง
สาเพิ่นให้
สอง
ไป ไปจ้าเอกเอาเงินไป ไปจ้าเอเอาเงินไป ผู้ จ้าเอเอาเงินไป เร็ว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  โอ้ย เตะจักบาดเด้
จ้าเอ อยู่ดีว่าดี
เฮ้ย จ้าเอเอาเงิน จ้าเอเอาเงิน ถ้าเฮาอันจับมากะ อยากให้เราได้เพิ่นนะ
คันน้องเอ้ย น้องจอยไปทางไหนคือให้ไปแล้ว คันบ่ให้ไปดึงขึ้นมานั่นให้พวก
<laughs> อันนี้แหละเฮ้ย ฮู้แล้วบ่เฮ้ย อันนี้แหละเอาใจตัวเองนั่น ถ้าเอาใจหมู่นะมันสิบ่ให้เฮ้ย นี่แหละใจตัวเองนั่น
คันอยากไปทางไหนต้องได้ไป มันดึงมากกะนี่
อ่าน ไผสิเบิดนะ <laughs> ตู้นี้ เอ้ย
สิบ่เฮ็ดดอกปีหน้า
เฮ็ดคือเก่าติ นานนานนาน
ปีหน้าสิบ่เฮ็ดนา เพิ่นน่ะนะ แล้วก็ปีนี้ว่าปีท้ายนานี่เฮ็ดคือเก่า เจน
บ้านไว้แหละ มาพี่ลูก มาพี่ โอ้ย จัก มีตู้ เราว่าเมื่อยสิบ่เฮ็ดนา เขาเกตไว้ เขายังบ่ทันอันนั้นเด้ โทรบอกให้มาเกี่ยว
เป็นหยัง
ฮะ เห็นมาเกี่ยวเขา ว่าในนาเกี่ยวเลย เกี่ยวกับแม่แป้งบ่มัน อยู่ยังอยู่เฮือนซื่อๆ โทรมาขอแต่เงินเนาะ ยืมเงินบ่แม่นขอหรอก ยืมฉันก็บ่มีให้ติ ไดฉันตายฉันก็ยังเครียดอยู่นะ จักสิแม่นไดตายหรือจักสิแม่นแม็กเกอร์ตาย เป็นแม็กเกอร์ไคอยู่ ฮะ ถ้าเป็นแม็กเกอร์ไคอยู่ เดี๋ยวนี้สาธุอยู่ เป็นไดแล้ว โอ้ย จักสิให้หรือจักสิหัว นั่งอยู่ก็ให้นอนอยู่ก็ให้แล้ว เจนเลย
แทงกัน
แพงแม่ก่อน นะเพื่อนเอาเพื่อนจะไปได้เลย
เอาแล้ว
เจ้าหน้าหนาดิเจ้าหน้าหนาดิ
อ่ะแมงนะแมงแต่นี่แมงใหญ่
อู้แมงสิกัดเอาเอา
แมงใหญ่สิกัดเลย
เอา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 
มันขอซื้อ
ไปแล้วมันไปแล้วมันสิล่มทับไปตู้เลย
ใส่แก้วแตกได้ใบหนึ่ง
เฮ้ยจมน้ำหนาก่อนดิ
แก้วง่วงไงเจ็ดดินตัวใหญ่นะ
มาเดี๋ยวแม่ลูกมาพี่ลูกพี่จ้าเอจ้าเอ
มาใจเอ๋เอาเงินไว้
โอ้ย
นี่มาพับผ่านี่นี่นี่
จอ ย
นี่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 
ตั้งขี้ดื้ออะไร
นี่นี่เฮ็ดเอ้ย
อ้าวเดี๋ยวช่วยเองนี่ไงนี่ไงนี่ไง เออ ป้าปักชิบพุ่นโอ้ป้าพาป้าพาป้าพาช่วยแม่ไป
น้องน้องน้อง น้อง
ป้าปักชิบแล้วเอาเงินให้ห่อนบักร้อยพูดได้อันนี้
น้องน้องน้อง
เวลาไปกวนไม่ตู้ เรายังเมื่อยเพิ่นจะเป็นล่มทับแล้วเบิ่งโตเจ้าของเนี่ย ล่มก็ค่อยนั่งใครโดดใช่โดดใช่รถ ปวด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  เฮ้ยตีสั่งเลยตอนที่เธอชงให้ฉันเบิ่งนะเฮ็ด
จะสิให้ก็บ่ให้ว่าสิพันก็บ่พันน่ะนะ
นี่มึงนี่ไว้ ไว้เดี๋ยวเบิ่งเธอนะ
เจ๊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 แก้วไว้นี่นะหมกข้าวนี่นี่บ่เฮิงนี่
เออ
แก้วถ้วยมันสินี่ค่ะเบิ่งเด้อนี่เด้อ
เออ เฮ้ย เสียวหน้าหนาเด้มันอยากไปให้มันเปิดประตูได้
ครุ่ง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 เชียวมาเลย
เห็นบ่ เห็นใช่ทุ่งๆนะเห็นบ่
ไม่ต้องเชื่อ
ว่าแล้วว่ากินดีว่ากินดี ว่ากินดี อ้ายกูว่ากินดีว่ะโอ้ยสะใจเด้จะเป็นมึงเนาะจะ พูดไป
ว่าสิไปไว้ยันมีตู้ท่านได้กินได้เบิ่งท่านได้พบ
เช็ดน้ำพื้นมาเนี่ย
พี่เจน
โอ้ยจังแม่นเนาะ เมื่อยน้ำเด้โอ้ย
โทษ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  อันนี้
มาพับผ้าดิไว้พับผ้านี่ นี่ พับผ้านี่ ไปหาจ้องถ้วยจ้องบวงโอ้ ห่าน พับผ้านั่งลง นั่งลงสิไปใช้นะอ่ะ ผู้ใดสิอยากกินน้ำเพิ่น อุ้ย บ่ ทุจาก่อน ทุจา ทุจา เอาท่าน
เทศเด้อ
ไปเอามาตัวใหม่ตัวนี้มันเพชร
อันเอาดอกไม้ใส่จาก
ตัวนี้มันเพชร ตัวนี้มันเพชร นะ
ก็บ่งกินได้
อ้าวมัน
แมว มา จ๊ะเอ๋กับเอาเงินก่อน จ๊ะเอ๋กับเอาเงินก่อน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เฮ้ย เอาเพิ่นเปิดผิดทางให้ชมหน้าเด้ อุ้ย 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 แมงกัดคอเด้อ โอ้ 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 อุ้ย อุ้ย พับผ้าพุ่น พับผ้าพุ่น อย่าขี้ดื้อหลาย โอ้ บ่ต้องมาหึนข่อยดอก เออ แพง พุ่นน่ะ เอาเงินจ๊ะเอ๋เด้อ เจ๊ จ๊ะเอ๋เอาเงินไป โอ้ แพงอันนี้ จ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย ดีบ่ดี
เพิ่นหึนหมู่ได้ ตัวเองเปิดประตูผิดทางเลย
ใช่ลูกค่ะ โอ้
โอ้ อ้า ตาเพิ่นงอก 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 แม่มนี่ อ้าว แม่ม แม่ม อ้าว
โอ้ย อีหล่าเมื่อยบ่ลูกบ่ อีหล่าเป็นหยังเอ้ย โอ้
อีหล่างอกไง อีหล่างอกไง
แพง
โอ้ย เงินเอ้ย เอาขึ้นนะ เอ้ย เนี่ย ไม่ว่าดอกคันแข้วเด้ กัดลิ้นจะเจ็บเบิดเลยนี่ ป้าลุงเอ้ย คนอีสานขี้ดื้อแท้อันนี้ ตัวเองเปิดประตูบ่ได้ บัดหึนหมู่ เอ้ย บ่ เพิ่นเปิดผิดด้านเด้ เพิ่นเปิดตัวนั้นเนาะ มันบ่ไปสิ ให้เพิ่นหึนหมู่ กัดแข้ว
โชว์พุง กระพุงเป๊ะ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  กระพุงลูก กระพุงโชว์กระดุมปุปุปุ
ลงในคลิปมันบอก
ไป ไป
วันที่ 6 วันที่ 6
มื้อนี้เนี่ยเพิ่นให้เอาว่าแบบเฮามีดอกดาวเรืองบ่
มีหยัง มีหยังก็โฮมกัน
พูดไม่เข้าใจเลย
พ่อมันบ่ไปส่งมัน แล้วพ่อซื้อดอกไม้ไปให้
ซื้อแบบว่าเขาเฮ็ดแล้วนี่
อ๋อ
มีกระตอกกระตุ้น
เออ
แบบว่าดอกไม้น่ะวันที่ 6 พู้นเพิ่นจัดอันวันครูน่ะ แต่วันนี้ให้ผู้ปกครองนั่น พ่อแม่นั่นไปร่วมงานนำ แล้วก็เขามอบดอกไม้ให้เขา ผู้ปกครองถ่ายรูปอย่าง
พู้น พู้น พู้น
ก็มีการซื้อเครื่องให้ครูมานำเด้
เนาะ อยู่ซื่อๆ ก็มันเบ่งอึ้งลึงคือนางเจนนี่ ใครอยู่ดอก
บอกเขานำเด้อ บ่ได้มีกับข้าวได้สิ
เอ้ย ตีละ นอนจกพุงอยู่ นอนเกาพุงอยู่นี่ มื้อนี้จักสิแล้วหรือบ่ไฮ่หนึ่งนะ ไปใช่นะ จอมป๊อบ ไปขายเครื่องแล้วพู อ้าวเพิ่นบ่ถึงได้ขนมมานะเงินคะแนนสิปีนนะ เพิ่นบ่ถึงได้ขนมนั่นได้
เออเดี๋ยวมื้ออื่นไปเที่ยว เข้าแล้วเราให้เอาไปกินเองดิ
ไปไปไป อ่ะเพิ่นสิจับเอ้าเพิ่นสิว่าเดมือให้อุ้มอุ้ย อุ้ย เนาะบ่ได้ย้านผู้ใดนี่ เอาเอารีบช่างนี่
เอ้คน
เออไปเด้อเพิ่นจับเด้อ เออเพิ่นจับนะ เอาเอา เอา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 เฮ็ดช่างเอา ไปลูกไป หมากัดได้ไป ยัง
อันนั้นเบียร์ปองหนึ่งปองใหญ่ยังเลือกบ่เงิน
ยัง
แล้ว ไหลมันเบิดตอนนั้น
อย่า
น้ำเป๊ปซี่ขวดใหญ่เท่าไหร่
20,000
20,000
ฮะ
20,000
ยังพอบ่
ยังพอบ่
บ่พอบ่
อ๋อ
เออมา
กันกวดหน่อยนะพ่ออยู่หรอบ่
ได้ ไปซื้อเอาอยู่พุ่นบ่ยาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอ
หลาย้คนกินไหม
เอาเงินต่ำนะ เอาเงินต่ำนะ
หลายเขาเกี่ยวเขา
เกี่ยวเขารับจ้างบ่
เออ เขาอีกคือเออ
โอ้ให้ ห้องเราช่างนะเอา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 
เขาอีกคือเกี่ยวเขาไปคืออยู่พุ่นนี่นั่นปลาเขา
ตั้งหยอกหยอกกันเลย บอกเลย
รู้จักไผเป็นไผนะไม่แค่เลยเว้ย
ไม่แคร์ ไม่แคร์ใครเลยห่านคิดเลขวะนี่ เลขออกยางกดดิ <laughs> เจนนี่วะ
ลิ้นแล้ววะนี่คนโง่เขาอันนี้ลิ้นแล้ววะป้าน่ะแม่
อ่ะกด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 เลขไอ้กดเลขไอ้ หลายโพดเจนนี่วะ
เนี่ยชาน่ะเด็ก
โพดโพดให้ชูบ่ อุ้ย คนยังเป็นตะหึนแท้อันนี้ อ๋อพอมันไปส่งอันนั่งวิวไปแต่เช้านี้บ่
มันเล่นมาหาคนบอกว่านี่อยู่ใช้เล่คนนี่อยู่ใช้เล่คนนี่
<laughs>
คนอยู่พี่วะ บ่เห็นนะคนเนาะ
โอ้ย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 เล็ดมา <laughs> หอดกว่าๆพุ่นสิ คือว่าได้เนาะ ว่าเคยมาอยู่ก็ได้ คนบ่เคยมายังว่าบ่กล้าเข้า
คือแล้วเข้าแล้วว่า คือแล้วว่าอยู่นะ
<laughs> เราก็อยู่หันนั่นติ ป้า เงิน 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 เบิ่งเงิน มันเฮ็ดผีหลอกนะไป มึงเบิ่งนี่ ลูกนั่น มันเอาใส่เองมันได้นี่
ความขี้ดื้อ
ตาย เอาชบใส่แล้วก็เฮ็ด ผีหลอกไว้ ผีหลอกแม่ใบ
ตู้เบิ่งนี่
<laughs> ตู้ ตู้เบิ่งแน่หลานเจ้าน่ะตู้
เอาบัดนี้แห้งคักบัดนี้
ความขี้ดื้อ ความขี้ดื้อของนางน่ะเบิ่งแน่ เอาไปให้ตู้เบิ่งได้เบิ่งแน่ เฮ็ดผีหลอกตู้ดูบัดนี้ เอา เพิ่นสิเอาออกได้บัดนี้ เอา
แม่ เอาคอบ่แม่ บาดคอมันแข็ง
จ้าเอ๋ มา เอามา เอามาให้ผีไว้ มาผีหลอกเอาเงินไว้ ไว้ผีหลอกเอาเงินไว้ โอ้ ประตูเปิด อันประตูบ่ได้ล็อกบัดนี้ ไปบัดนี้ เปิดจนสุดพู้น เปิดจนสุด
อัดบัดนี้
อัดเป็นบ่นะ
ดึง เอ้ย ดึง ดึงลูก ดึง ดึงกลับคืนนะ
ยังดึงบ่ได้เนาะ อัดไว้ อัดแม่น อัดแม่น อัดแม่นแม่ อัดแม่น อัดแม่น หยุด เบิดเท่านั้น ถ้าบ่ล็อกนะ
เอาลงไป เอาลงไปน่ะ เอาลง
เอามาใส่จ้าเอ เฮ็ดผีหลอกเอาเงินไว้ ไปแล้วก็จับมัน มาใส่หัว ใส่หัวอะไร หลอกเอาเงินไว้ หลอกเอาเงินไว้ เฮ็ดผีหลอกเอาเงินไว้ เออ เฮ็ดผีหลอกเอาเงิน <laughs> เฮ็ดผีหลอกเอาเงินไว้ มาพี้ลูก มาพี้
ไปแล้วบาด
หามันก็ฮู้ได้เนาะ เอ้ย มาพี้ เฮ็ดผีหลอกเอาเงิน
หนึ่ง สอง
มันแม่ผีหลอกเอาเงินนี่ ผีหลอกเอาเงินนี่ โตเข้าไปโตก็บ่ได้อยู่พอ 5 นาทีลูกเอ้ย
นั่งแม่นี่ใช่
เออ เฮ็ดผีหลอกไว้ ผีหลอกไว้ พับผ้าช่วยแม่ใบผู้ โอ้ จังได้แม่ใบดิ้นตายไป <laughs> เฮ็ดผีหลอกนะ
เบิ่ง
มานี่แม่ เอาแมงเนี่ย เอาแมงเนี่ย
จ้าน้องสิขายน้ำมันยังมันยัง
ใครแต่ฮุบผึกรถติ ไปหาเงินแก้ให้ไว้ หาเงินแก้ให้ไว้ขนมนะ
มาพี่เด้อ มาพี่เด้อ พี่เย็น
หาเงินแก้ให้เด้อลูกเด้อ
น้ำมีรถขายบ่นี่
รถหยัง
รถอะไรนะ เล็กน้อยอันนั้นนะ
ขอบใจเด้อขอบใจ
ห่านไทย
ทางตะกร้าเนี่ย
ตาใช่
อันนั้นไปหาเรียนดิวเลย
เออ
นะรถนั่นเด้
โอ้ แกะไปนี่ ใช่
มันบ่เผ็ดบ่นี่
ปวดหัวปวดยังค่ะ
เปิดชื่อแล้วบ่ดอกหมอกดอกไม้
ชื่อแล้ว
ไปให้เรียบร้อย
เรียบร้อยงานกำลังเบิ่งไงนี่นะ เนี่ยรถ
ก่อนวันครูอีกดิ
เจ้าจะว่าเอาดอกไม้ไปเข้าใจว่ามอบดอกไม้ให้มื้อนี้ที่อ่ะ
บ่แต่ว่าดอกดาวเรือง
มีดอกดาวเรืองบ่หรือดอกไม้งามๆนะ
เอาไปสมทบกับสาวครูเพิ่นสิจัดไว้มื้อเสาร์อาทิตย์นี้มื้อวันจันทร์นั่นเพิ่นสิมอบให้กันว่ะ
เมื่อวันจันทร์เนี่ยมอบให้แล้วก็เอาอันว่าใครสะดวกอะนะ
ก็ไป
พาไปแล้วก็กินข้าวกินน้ำน้ำเพิ่นถ่ายรูปถ่ายหยังพานักเรียนมาเลย
อืม อืมอืมอืม เพิ่นบ่ฮับบ่จอมป้อมนี่เนาะ ฮะ เพิ่นบ่ฮับบ่จอมป้อมนี่นะ
เดือนหนึงจึงล้านนี่เนาะ
เออ บ่เขาบ่ฮับบ่นี่เอาเงินบอกว่าให้แม่อ้วนไปหาหมอเอาคืนหม่องเก่า หมอเพิ่นก็บ่ฮับ หาหมอเอาคืนหม่องเก่าเด้อว่ะ หาเงินว่าเอาไปเมียนหม่องเก่าว่ะมันบ่แม่นจิงโจ้แล้วเนาะอย่าเมียนหม่องเก่านี่ ตายตายแล้วบ่ฟื้นนะ
นี่ไปแล้ว
<laughs> เอาสมมุติว่าเอาเมียนหม่องเก่า เอาเงินว่าไปหาหมอเอาเมียนหม่องเก่าเด้อ เอาเมียนได้แต่ว่าอันตายแล้วบ่ฟื้นนะ <laughs>
มันสิเป็นคนที่ใช้ได้เสียมันนี่เนาะ
มันบ่แม่นลูกจิงโจ้ได้เนาะเจน
เออกินแล้วหมุนของเก่าที่นุ่มอยู่หันเลยดิ
อ๋อ กินแล้วบัด
โจ้นะมันบ่แม่นในท้องมันเป็นพกอยู่แล้วแต่ว่าเวลา
เออมันอยู่พก
แต่ว่ามันทันได้ไล่มันก็อยู่ในท้องคนแล้ว
อืม
เดี๋ยวเวลามันไล่ออกมาลูกมันนิดหน่อยมันไล่
นั่นได้ว่ามันมีพกคือจิงโจ้ใครอยู่เนี่ยมันบ่มีพก
เจ้าเห็ดพกเด้อบัดนี้เด้อ
เออ ว่ายิบไปจ้างหมอยิบพกบ่ ยิบพกก็กูย่ามันบ่อยู่ย่ามันกัดพก มันกัดพกออกมา บ่แน่
ช่วยไม่ไหวเด้อช่วยเด้อ
ช่วยเราลูกไม่ใบเฮ็ดนานแล้วนะ นั่นเลยเออ จอมยุทธก่อยโอ้ยจะแม่น มึนคักมึนแน่
เอาสิในเราคุ้มด้วยสาวกูสาวกูละไอ้สาวกูอยู่เองเป็นนักเส
เห็นหน้านุ่งตลอดเนาะ
อืม สาวเราคือสิมักแฮง
ใช่ เฮาใส่ให้เฮาดีใจได้คนถ้าคนใส่ของเฮาให้นะ ดีใจได้เป็นกันนะ ถ้าแบบว่าเอาให้เราบ่ใส่เทื่อนี่
วันหน้าเขาไปอยากชื่อให้เด้
อ๋อวันหน้าเฮาตะเบกซื้อให้ ถ้าซื้อให้แล้วเห็นใส่เนี่ยดีใจได้ เบิ่งแน่เบิ่งแน่ ตกลงมันสิซอยหรือมันสิรื้อเจ้า นั่นแล้วแต่ที่ถอดหายใจใหญ่อีกเด้
เอานี่ขนมแมว
เอาขนมหน้าเงินไว้
เอานี่เอา
เอานั่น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  บ่แล้วดอกมื้อนี้นะ
เอาเผากระตาแล้วมึงมา
โกรธลงมาเลยนั่งลง นั่งลง
ออกมาออกมา
จ้า
ออกมาแล้ว
ตุ้ย
ว่าผมคนเนาะ
ออกมา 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 เจน มักเลยค่ะ
เป็นนะ ไปถ่ายนั่นนะวันศุกร์ ข่อยลงนะวันศุกร์ แล้วพอดีข่อยลงอีกแล้ว มื้อใหม่มาได้มื้อวันเสาร์ ได้วันอาทิตย์วันจันทร์ไม่ค่อยเสียลง ลองเบิ่งสิได้บ่
ลองเบิ่งสิ ย่านได้ เดี๋ยวสิว่าทารุณเด็กอีก อันแรกแล้วเป็นอันตู้อบ นาน
โอ้ย พี่นาง
ไว้เอาในไว้
โอ้ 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 อย่าตื่นมาหรอก อย่าตื่น อย่าตื่น โอ้ เจ็บ เออ เจ็บ เออ เจ็บ เออ เจ็บ
จมแหละ คนขี้ดื้อ
คนแนวนี้มันก็ต้องเก็บ
บ่ แนวนี้ กวดไปเด้อ แม่สิกวดไปเด้อ
เด้อนางเด้อ อ่ะ ตบก้นมัน ตบก้นมัน
อุ้ย
ปึ้ง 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 ปึ้ง
มันบ่ได้ตบได้ มันสิขี่
อยากนอนเลย
อยากนอนแล้วนี่
ตึง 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 เลยปลุกว่า
โอ้ ปลุกกุย
ช่อง
เมื่อวานนี่นอนบ่ เมื่อวานนี่นอน 2 โมงผู้วานนี่
อันผู้ว่าผู้แม่ว่าจะบอกน้อง จะปลุกน้องเด้อ ว่าตัวออกมาโลดว่ะ ผู้แม่แบบน้ำกลับมาได้ยินเสียงเลย เอาเต็งตีเจ้าของนั่น เจ๊ เจ๊ ติดจับสิคอเสียน้อง เจ๊ เจ๊ ชอบว่างี้ ได้ค่ะ น้องได้ออกมา
เออ บอกให้ปลุกน้องดิ จะบอก
หนักมากคือน้องกองแกงเลย
เอาเห็นว่าเมื่อคืนนี่นะ ที่มันย่างออกมาช่องเบิ่งเลย <laughs> แต่ชักย่างออกมาแบบว่า ตอนแรกเอาเขาไปนอนได้ เพราะมันนั่นมันย่างออกมาช่องเบิ่งเลย ว่าเจน ไปไปไป
โอ้ย คนโง่ยังอยู่บ่นี่
ลูก อย่างอื่นก็คือสลาดวัดลูก
คนโง่ยังอยู่
อย่างอื่นคือสลาดวัด บัดนี้ ก็ดึงมาทับตีนเจ้าของนะก็ โอ้ย ชัดเจนเนาะชู ว่าเจ้าขวดมันขี้ดื้อแล้ว โอ้ย เจนเลย กูก็เงิดได้ กูก็ได้ ดม ดม ดมมุ้ย ดมมุ้ยเอาเงินได้ ชาติแต่หื่นเลยจู โอ้ย มีไผอยากตีนะบ่ปะลุง ให้กรุยอยู่ ให้กูด้วงหน่อไม้ ให้กรุยอยู่ เป็นแต่ซัง ใส่เสื้อกล้ามยังเป็นแต่ซัง สันตะปุดอยู่ ใช่ แซ่บบ่ขนมนะ ไปป้อนแม่ใบไป ป้อนแม่ใบเด้อ แม่ใบนานแล้ว ป้อนโลด อุ้ย กูรู้เมื่อยนั่นแหละ โอ้ย เจ็บเลย จังไหนอันนั้นอันนี้อยู่ โอ้ย ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ สิดึงมาทับตีนเจ้าของอีกเด้อ บ่ต้องหันมา มันแม่นอีหลีแหละ เออ อุ้ย อุ้ย ไปชนกกเสาแล้วเนาะ <laughs> บ่ต้องเฮ็ด แค่ตัวผากอะ สิชนกกเสาอะ มานะแม่ ไป โอเค สำหรับลุงในคลิปนี้เฮาก็สิขอตัวไปแล้ว บัดเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคน
สบายดี
สบายดีลูก หยัง
สบายดีด้วยกัน
มาแม่ ทุ่ง ทุ่ง ทุ่ง